เพราะเราไม่ได้ตัด
ตอนนี้นะครับ
ไม้ก็คือ
ช่างมาตินบางกอกน้อยนะครับกำลังเก็บขอบเก็บเหลี่ยม ของรองทรงต่ำนะ รองทรงต่ำทุยอะไรครับช่างมาติน
ที่อย่างเงี้ย
ก็เป็นรองทรงนะครับที่ความ
อาจจะแบบว่า
อ่าความสูงไม่เกินหนึ่งหน้าหวีเล็กนะครับ
รองทรงต่ำทุยอะไรทุยต่ำใช่ไหม
ทุยต่ำครับ
หรือหรือว่าทุยสูง
ทุยต่ำจอนบางครับ
ทุยต่ำนะตอนบาง นะผลงานนักเรียนช่างมาติน มาเรียนเพิ่มเติมสิบห้าวันนะครับกับสถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่นะ ตอนนี้กำลังเกาอยู่นะครับไม่รู้คันคันตรงไหน กำลังเกาหรือกำลังเก็บรายละเอียดที่ขอบทรงใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เอาลงครับเอาคว้าผัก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 หัวหุ่นไปข้างหน้า ผลักลงไปเลย นั่นแหละเดี๋ยวนะ ผลักลงไปลองเกาลองคว่ำไปเรื่อยเกาให้ดูดิ เออนั่นแหละค่อยๆเกา
เวลาตัดตัด
มันมันเข้าใจมากขึ้นไหมลองทรงต่ำ
คือ
เข้าใจมากขึ้นครับ
เส้นยาว
อืมดีดีดี
คือสั้นคือมันจะ
นั่นแหละ
แต่ว่าเวลาดูผมเนี่ยจะยาวตรงเท่ากัน ถ้าจะไม่
กำลังเรียนเบสิกกันแบบหน้าดำคล้ำเครียดอยู่ครับตอนนี้ ช่างใหญ่ก็สอนตัวต่อตัวนะครับ ท่านใดสนใจอยากจะเรียนส่งบุตรหลานมาเรียนก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ นะ สถาบันสอนผมอาจารย์ใหญ่ก็ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน ห้าสิบสอง เขตสายไหมกทมนะครับ สะพานใหม่นะอยู่ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญนะครับ เดี๋ยวช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะวางอยู่ใต้ลิงก์นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย